ชนสมบูรณ์ฟาร์มวันนี้จะเจอกับนักมวยจากกัมพูชาไกรโสภา
นักสู้จากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับกรุงเก่าครับ หลายๆคนติดตามชมนะครับให้กำลังใจกันครับ มาเดินสาดซ้ายโอ้ยเตะซ้ายแรงมากเอาละครับ เดินชนก็เอาคืนเหมือนกัน นี่คือเกมการต่อสู้ในรูปแบบ มิตรภาพบนสังเวียนเลือดนั้นสุดไข่พลาดน้อยโอ้ยต้องหวังนะครับแข้งโสภา23 กับ 20อ้าวน่าดูอีกคู่ครับ มวยหญิง2คู่ว่าเดือดแล้วไทยก็ไม่แพ้กันแล้วโอ้ยทำท่าสะดุ้งทำท่ายางแตกยางแตกยางแตก
ไปนะครับแม่ทางด้านของเดินชนครับไม่ทันเดินชนแล้วครับ
โอ
โดนเตะเจาะยางเข้าไปครับบริเวณทั้ง
้ย
แม่พับในพับนอกนะครับ
มาแล้วเปิดรับปะยางแตกใน24 ชั่วโมงด้วยครับเอาครับยังไงดีครับ รอดไม่รอดครับหนึ่งนับโอ้ย
อาการไม่ดีครับ
เอา ยังให้โอกาสโอ้แต่เวลาเหลือเฟือครับเอาครับต้องประคองตัวให้รอดครับ ถ้าประคองไม่รอดอีกโอ้ยทั้งเจ็บทั้งปวดดูสีหน้าแววตาครับพี่หมอบุญมีเนี่ยเตรียมพุ่งไปแล้ว เอาครับนับไปอยู่มุมกลาง เอาครับอย่าโดนอีกหนึ่งนับนะครับแม่สารวัตรเตี้ยลงไม่ไหวครับไม่ไหวครับ จบข่าวเลยครับ สะใจครับไกรโสภาตอนประวัติศาสตร์ดูผลงานของไกรโสภากันหน่อยครับ ช็อตไหนครับโอ้โหโดนเข้าไปบานพับนี่ครับ แล้วเอานักแข้งเตะนะครับนี่ครับทั้งพับนอกพับในหวดเข้าไปแบบไม่ยั้งเลยครับ พยายามยกบังแล้วนะครับโอ้โหขาลอดไม่ต้องเชือกหวดซ้ำอีกทีหนึ่งครับ
หวดไปบริเวณข้อพับแล้วครับ นับเสร็จก็โดนครับ ทางด้านของไกลโสภานี่เล็งไว้อยู่แล้วครับพับในพับนอก นี่กรรมการเบรกนับนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
แม่ มันเจ็บมันปวดนะครับพยายามจะฝืนแล้วนะครับทางด้านของเดินชนสมบูรณ์ฟาร์ม โอ้โห โดนเข้าไปครับนี่ขนาดเอานักแข้งบังแล้วนะครับ อย่างว่าครับก่อนหน้านั้นครับ ทั้งพับนอกพับในและตรงบริเวณข้อพับนั้นเอ็นทั้งนั้นนะครับโอ้โหเตะเข้าข้อเข่าครับ โอ้โห ดูสีหน้าแววตาไม่ไหวครับพยายามจะฝืนแล้วนะครับ ดูหลายๆมุมครับ นั่นครับเตะเขานักแข้งพอดีครับเอานักแข้งเตะไปที่ข้อเข่าครับโอ้โห ใครจะไปทนไหวครับแบบนี้ โหดจริงๆครับ